สวัสดีครับทุกท่านครับในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะฮะมาชมการทดสอบความปลอดภัยของอุโมงค์รถไฟผาเสด็จด้วยระบบเซ็นเซอร์จับความผิดปกติของควันไฟภายในอุโมงค์นะครับตอนนี้นะครับขบวนรถนะครับโดยหัวรถจักรดีเซลซึ่งด้านในอุโมงค์เนี่ยจะมีปริมาณควันที่อยู่ในค่ามาตรฐานโดยหากเกินกว่ามาตรฐานซึ่งอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารระบบเตือนภัยและเซ็นเซอร์จะทำการส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปที่ศูนย์ควบคุมและบริเวณภายในอุโมงค์ก็จะมีสัญญาณดังขึ้นนะครับ ครับและนี่ก็เป็นการทดสอบระบบความปลอดภัยภายในอุโมงค์รถไฟผาเสด็จนะครับ ก็จะได้ยินเสียงสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็ไฟกระพริบเป็นแฟลชนะครับตลอดเวลา เสียงสัญญาณที่ท่านได้ยินก็ อาจจะคุ้นๆหูอยู่บ้างนะครับเหมือนจะเคยได้ยิน เกี่ยวกับหนังฝรั่งในเรือดำน้ำอะไรประมาณนี้นะฮะเสียงนี้เลยนะครับใช่เลย นะครับแต่ท่านจะ ได้ยินต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ ภายในอุโมงค์รถไฟแห่งนี้เท่านั้นนะครับซึ่งก็อย่าให้เกิดขึ้นเลยนะฮะ และหลังจากที่ขบวนรถได้เคลื่อนออกไปและกลุ่มควันภายในอุโมงค์เนี่ยเบาบางลงสถานการณ์ต่างๆเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เซ็นเซอร์นะครับก็จะหยุดทำงานและสัญญาณเสียงนะครับก็จะหยุดไปพร้อมๆกันนะครับและทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับสำหรับการทดสอบก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับระบบทุกระบบนะฮะทำงานอย่างสัมพันธ์กันและก็สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อความปลอดภัยของการเดินรถไฟและพร้อมสำหรับการเปิดให้บริการในวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นี้นะครับ